วัดน้อยอยู่ตรงข้างหลังโบนะคะ น้อยเดียวนิดเดียวเองน้อยขนาด ดูเป็นประวัติที่โบว่าแบบน่ารักแล้วก็น่าสนใจแลนด์มาร์คสำหรับจังหวัดน่านนะคะ สงสัยร้อน ร้อนนะคะ ดีใจมากเลยอะได้มาถูๆ30,000 บาท ขวามือเนี้ยเป็นอะไรเอ่ย <laughs> ไม่กล้าเดินเข้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาล้านนานะคะ คือการลักขโมยควายในสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีโทษถึงประหารเลยนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพย้ายไปอยู่ที่น่านนะคะ ที่น่านเนี่ยเขาก็จะมีลายดังของเขานะ คือแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นล้านนาเพื่อนๆ เป็นระเบียงที่ยื่นออกมาแล้วก็จะเห็นวิวเมืองของจังหวัดน่านนะคะ สวยมากเลย ตอนเด็กเนี่ยโบเคยเข้ามาดูทีนึงนะคะ คือความโดดเด่นของหีบพระธรรมนี้นะคะ แกะสลักเรื่องราวของพระพุทธเจ้าลงไปที่หีบนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน Boe Hope So นะคะ ตอนนี้โบยังอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะเพื่อนๆ แล้ว background ข้างหลังโบนะคะ เป็นซุ้มลีลาวดีนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าซุ้มลีลาวดีเนี่ยเขาจะขึ้นแบบ2แถวนะ ที่เป็นแบบตรงข้ามกัน แล้วก็มีทางเดินอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับจังหวัดน่านนะคะ ที่ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปกับซุ้มลีลาวดีอันนี้นะคะ มันจะมีทั้งแบบดอกสีขาวดอกสีชมพูนะคะโบว่ามันสวยดีนะ จุดที่โบอยู่นะเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวแถวนี้นะ แต่ว่าไฮไลท์ของที่เนี่ยมีหลายจุดเลยนะ ก็จะเป็นจุดตรงซุ้มลีลาวดีอันนี้นะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนอะมาต้องมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เล็กที่สุดในน่านนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวภาษาเหนือเนี่ยเขาบอกว่าแบบน้อยเดียวเป็นวัดแบบน้อยเดียวคือมันเล็กมากๆน้อยเดียว วัดน้อยเนี่ยวัดที่เล็กที่สุดในจังหวัดน่านแล้วก็เล็กที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ อยู่ตรงข้างหลังโบนะคะ น้อยเดียวนิดเดียวเองน้อยขนาดประวัติความเป็นมาของที่เนี่ยน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวโบจะเล่าให้ฟังโบราณสถานนี้นะ เรียกว่าวัดน้อยนะคะ ทุกคนเป็นอาคารก่ออิฐนะคะ เป็นขนาดเล็กในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นโบที่แอดคลิปเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบเล็กมากๆเลยนะคะ ภายในคูหานะคะ มีแท่นติดผนังประดิษฐานพระพุทธรูป แล้วก็แผงพระพิมพ์ไม้นะคะ ส่วนหลังคานะคะก่ออิฐถือปูนเป็นทรงจั่วซ้อนกันถึง2ชั้นเลยนะคะ พระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชพระเจ้านครเมืองน่าน ได้กราบบังคมทูลถึงจำนวนวัดในเขตเมืองน่านต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้ทูลไปเกิน 1 วัดนะคะ พอเกินไป 1 วัดนะเพื่อนๆ จึงได้สร้างวัดน้อยตรงนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ได้เท่ากับจำนวนที่กราบบังคมทูลไปนะคะ คือโบว่ามันเป็นเรื่องที่เล่าสู่ต่อกันมาที่น่ารักมากๆเพื่อนๆแล้วก็แบบดูขลังมากๆเลยนะคะ เราฟังแล้วก็แบบอ๋อเรื่องราวมันมาเป็นแบบนี้นี่เอง และเชื่อกันว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าจากการขุดแต่งนะเขาก็จะไม่พบสิ่งก่อสร้างอื่ อื่นที่เป็นองค์ประกอบของวัดนะคะ เช่นแบบพวกกำแพงพวกเจดีย์วิหารอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะพบเจอที่เป็นโบราณสถานที่เรียกว่าวัดน้อยหลังนี้นะคะ และจุดตรงนี้ที่วัดน้อยอยู่นะ เพื่อนๆจะเป็นต้นโพนะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นต้นโพแบบใหญ่มากนะคะ ก็คือเหมือนจะแบบบังแดดบังฝนอะไรอย่างเงี้ยให้วัดน้อยข้างหลังนะคะ อยากให้ทุกคนมาแล้วโบก็เชื่อว่าแบบบางคนแบบที่น่านหรือแบบบางคนที่มาเที่ยวโบก็เชื่อว่าก็อาจจะยังไม่เคยเห็นจุดนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็จุดที่ตั้งของวัดน้อยนะคะ ตรงข้ามนะคะก็จะเป็นวัดช้างคำวรวิหารนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นวัดภูมินทร์ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ กลับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดหัวข่วงนะคะ มีนกมาแอบกินน้ำสงสัยร้อนร้อนนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นรูปปั้นที่อยู่ข้างหน้าตึกอาคารนะคะ เป็นรูปปั้นของพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชนะคะ เจ้าผู้ครองนครน่านเนี่ยท่านที่ 63 นะคะ ก็มีประวัติอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มากราบไหว้ก่อนเข้าพิพิธภัณฑ์ได้นะคะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่โซนของที่ระลึกนะคะ แบบทุกคนก็มาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้นะ เป็นเครื่องเงินนะคะ แต่ว่าก็จะมาจากหลายพื้นที่นะคะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะ อย่างกระเป๋าอันนี้ค่ะ อันนี้นะเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> ลืมดูราคาวิธีการทำจะทำยากมากๆนะคะ น้ำหนักของเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่เหมือนเขาน่าจะเป็นค่าหรืออะไรความบริสุทธิ์ของเงินอยู่ที่ประมาณ 92อะ92ตอนไหนก็เจ้าก็100ตรงนี้เนี่ย100นะคะเพื่อนๆดีใจมากเลยได้มาถูๆ30,000 บาท <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นน้ำหนักแบบของเงินน่าจะเป็นเหมือนถ้าเปรียบเทียบกับทองก็แบบทองบริสุทธิ์ไหมเงินบริสุทธิ์ไหมอะไรประมาณนี้นะคะโบคิดว่าแบบนั้นนะคะ แล้วเมื่อกี้โบสนใจตรงนี้ค่ะเพื่อนๆมันจะมีสร้อยข้อมือนะคะมันพันกว่าบาท1,200 1,300นะคะน่าสนใจหมดเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเดินดูพิพิธภัณฑ์ข้างในแล้วก็แบบใจยังคิดถึงนะจะกลับมาซื้อนะคะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบเข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ จะมีชั้นล่างกับชั้นบน2ชั้นนะคะ แต่ข้างหลังโบนะจะเป็นเหมือนผังอะค่ะผังนิทรรศการที่เขาแจ้งเอาไว้ให้เรารู้ว่าชั้นล่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ชั้นบนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะจัดเป็นนิทรรศการนะคะ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะมีไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนแต่ว่าชั้นล่างก่อนนะ มาดูห้องแรกขวามือเลยนะคะ ขวามือเนี่ยเป็นอะไรเอ่ยทุกคน ดูจะแบบ <laughs> ไม่กล้าเดินเข้านะคะ เขาชื่อว่าห้องมั่นคงนะคะอ๋อห้องนี้นะใช้เก็บสิ่งของที่มีค่าแล้วก็เอกสารสำคัญทางราชการนะคะเดี๋ยวโบถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะก็เหมือนตู้เซฟตู้นิรภัยที่เป็นห้องห้องนะคะแล้วก็เดินออกมาตรงนี้นะก็คือเป็นตู้เซฟตู้นิรภัยแหละตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ในห้องของโบราณวัตถุสมัยก่อนของจังหวัดน่านนะคะในนี้เขาจะบอกว่าสมัยก่อนนะเขาใช้ชามยังไงใช้แบบเงินแบบไหนเครื่องประดับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนห้องนี้ที่โบเข้ามานะคะทุกคนโบจะเจอแผ่นศิลาจารึกนะคะแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบสลักลงไปเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นภาษาล้านนานะคะแล้วก็แต่ละแผ่นนะคะประวัติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาพบที่ตรงไหนนะคะอย่างแผ่นนี้นะเพื่อนๆเขาบอกเขาพบที่วัดช้างคำวรวิหารก็คือตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์เลยนะคะบางแผ่นเนี่ยก็จะเป็นหินบางแผ่นก็จะเป็นไม้นะเพื่อนๆอย่างแผ่นนี้นะคะจะเป็นไม้นะคะแล้วก็จะมีแบบอักษรเป็นล้านนานะคะเดินมาอีกนิดนะคะก็จะเจอชิ้นส่วนเสานะคะแล้วก็ประติมากรรมสลักรูปแพะนะเพื่อนๆเดี๋ยวโบซูมให้ดูนะคะตรงนี้นะเขาจะแกะสลักเป็นรูปแพะนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะเขาจัดนิทรรศการในส่วนของสมัยก่อนเวลาเราจะทอผ้าซิ่นมาสักหนึ่งผืนผ้าซิ่นก็คือผ้าถุงนะคะเพื่อนๆที่หน้าเนี่ยเขาก็จะมีลายดังของเขานะคะแล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์นะเพื่อนๆมาให้เราดูว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยที่จะออกมาเป็นแบบผ้าถุงผ้าซิ่นหนึ่งผืนเนี่ยเขาก็จะใช้แบบอุปกรณ์เยอะมากแต่ละอุปกรณ์ก็เหมือนแบ่งหน้าที่กันทำอันนี้เอาฝ้ายออกมาแบบหมุนให้เป็นเส้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะเลยอะโบก็อธิบายไม่ถูกว่าแบบเขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วน่าจะนึกออกนะคะแล้วตรงนี้เป็นอุปกรณ์ในการทอผ้านะคะเพื่อนๆนี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่น่านเนี่ยเขาก็จะมีแบบกิจกรรมในการแข่งเรือนะก็จะมีช่วงแข่งเรือใช่ไหมคะอันนี้เขาก็จะมาจัดแสดงโชว์นะคะว่าหัวเรือนี่ก็จะคล้ายพญานาคแล้วก็หางเรือเนี่ยมีลักษณะเหมือนหางนาคหรือว่าหางหงส์นะคะส่วนจุดตรงนี้นะคะเขาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพย้ายไปอยู่ที่น่านนะคะก็จะมีแบบลื้อไทยลื้อหรือว่าไตลื้อนะคะพวนมงแมวก็คือจะมีหลายชาติพันธุ์มากๆนะคะตอนนี้โบก็เดินมาที่ชั้น2แล้วนะคะชั้น2เนี่ยมีไฮไลท์เยอะมากๆจุดแรกที่โบเห็นนะคะอยู่ตรงหน้านะคะเป็นระเบียงที่ยื่นออกมาแล้วก็จะเห็นวิวเมืองของจังหวัดน่านนะคะจุดตรงนี้ที่โบยืนอยู่นะคะคนที่น่านเนี่ยเขาจะเรียกว่าข่วงเมืองนะคะจุดตรงนี้เนี่ยตรงข้ามนะคะเอ๊ะเห็นเปล่านะไกลๆเดี๋ยวโบอินเสิร์ตดีกว่านะคะตรงนั้นก็จะเป็นวัดช้างค้ำวรวิหารนะคะหันมาด้านขวานิดนึงนะคะจะเป็นวัดภูมินทร์นะคะแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็คือถ้าเรายืนแบบไปข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือของโบนะคะก็จะเป็นวัดข่วงเมืองนะคะ สวยมากเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดใจกลางของจังหวัดน่านเลยนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ เขาจัดนิทรรศการให้ดูนะคะ เป็นวันแห่งความทรงจำของชาวน่านนะคะ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็สมเด็จพระราชินีนะคะ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกรชาวน่านเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคน คือแบบเป็นภาพแห่งความประทับใจ สมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นศาลากลางจังหวัดน่านนะคะ แต่ถ้าย้อนไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นคุ้มเจ้าเก่าของผู้ครองนครน่านนะคะ ก็คือพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดชที่โบแบบพาไปดูข้างล่างนะคะ แล้วก็ตอนหลังนะก็ตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะคะ ตรงนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์เป็นศาลากลางจังหวัด แล้วก็ต่อมาเนี่ยตระกูลของผู้ครองนครน่านเนี่ยก็มอบให้ใช้ในส่วนของราชการนะคะ ต่อมาก็เลยได้ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านค่ะ จุดตรงนี้ที่โบถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ คืออาณาจักรหลักคำนะคะ ก็คือกฎหมายเมืองน่านนะคะ เขาก็จะใช้กฎหมายตรงนี้แหละค่ะ ปกครองนะคะ เมืองน่านให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ทุกคนแบบอยู่ในกฎเกณฑ์กฎหมายนะคะ โบเคยเข้าไปอ่านในกรมศิลปากรนะเพื่อนๆ ในส่วนของอาณาจักรหลักคำกฎหมายเมืองน่านอันนี้นะคะ โบก็ยกตัวอย่างมา1ข้อนะที่เป็นแบบกฎหมายที่แบบลงโทษหนักๆเลยนะ เขาบอกว่าเป็นการลักควายนะเพื่อนๆ คือการลักขโมยควายในสมัยก่อนนะคะ อาจจะมีแบบลักไปกินอะไรเงี้ยไปฆ่ากินแบบหลายครั้งนะคะ ก็จะมีโทษถึงประหารเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวกฎหมายอย่างอื่นนะ ถ้าใครที่กระทำความผิดนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่แต่ละชนชั้นเนี่ยก็จะได้รับโทษหนักเบาไม่เท่ากันนะคะ เขาบอกว่าชนชั้นสูงนะก็จะโดนแบบค่าปรับมากกว่าแบบสามัญชนธรรมดานะคะอ๋อลืมบอกไปนะเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้นะ กฎหมายนี้นะก็ขึ้นทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลกในส่วนของท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ข้างหลังโบนะคะ คืองาช้างดำนะคะ งาช้างดำก็เป็นของล้ำค่าคู่เมืองน่านนะคะ งาช้างดำอันนี้เพื่อนๆไม่เหมือนงาที่อื่นนะคะ ไม่เคยพบเห็นที่อื่นหรืออาจจะเคยแบบแต่มันคงน้อยมากๆอะเพื่อนๆถือว่าเป็นสมบัติสำคัญคู่เมืองน่านเลยนะคะ โบจำได้นะตอนเด็กเนี่ยโบเคยเข้ามาดูทีนึงนะคะ คือเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งต่างๆ อาจจะเหมือนทำให้ใหม่ขึ้นบูรณะอะไรอย่างเงี้ยให้สวยงามขึ้นนะคะ แต่งาช้างดำเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะ ทุกคนค่ะจุดตรงนี้ที่โบอยู่นะคะเขาเรียกว่าเรือเงินนะเพื่อนๆเรือเงินนี่ก็เป็นศิลปะล้านนาของเมืองน่านนะคะเรือเงินเนี่ยเขาค้นพบจากการขุดค้นที่พระธาตุจอมแจ้งที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเมื่อเสียชีวิตเนี่ยจะต้องนั่งเรือข้ามไปอีกฝั่งไปจนถึงนิพพานเขาเลยมีการสร้างเรือเงินนี้นะคะถวายให้นะคะ ตอนนี้โบเดินมาห้องนี้นะคะ โบเจอหีบพระธรรมนะคะ เพื่อนๆ คือความโดดเด่นของหีบพระธรรมนี้นะคะ คือเขาจะมีการแกะสลักเรื่องราวของพระพุทธเจ้าลงไปที่หีบนะคะ โบคิดว่ามันสวยงามมากๆ แล้วก็ดูขลังมากๆเลยนะคะ อยากให้มาดูกันเยอะๆมากๆเลยนะคะ คือมีเรื่องราวหมดเลยที่เขาจัดนิทรรศการนะคะ โบเดินมาตรงนี้นะคะโบก็ดูเอ๊ะตรงนี้อะไรนะแบบเป็นอาคารเล็กๆนะคะ อันนี้คือวิหารจำลองของศิลปะล้านนานะคะ ทุกคนว่าสมัยก่อนเนี่ยคือศิลปะล้านนาเนี่ยเขาก็จะทำวิหารมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำด้วยไม้ลงรักปิดทอง ประดับด้วยกระจกสีนะคะ แผ่นหน้าต่างแผ่นประตูนะคะ ก็จะเป็นแผ่นไม้แบบนี้ที่แบบปิดหากันแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คือแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นล้านนาเพื่อนๆ และเก้าอี้2ตัวนี้นะคะ เป็นศิลปะของตะวันตกนะคะ เป็นเก้าอี้หลุยนะคะ ผู้ครองสมบัตินี้ก็คือเจ้าผู้ครองนครน่านนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบก็พาทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีวัดน้อยมีซุ้มลีลาวดีแล้วนะคะโบรู้สึกว่าแบบพอเรามาเราก็จะรู้สึกอินนะกับศิลปะล้านนาอินกับจังหวัดน่านเพิ่มมากขึ้นจากที่เยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้แล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะ ที่นี่นะเปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็นแต่เขาปิดจันทร์อังคารนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยมาจ่ายเงิน 20 บาทก็เข้าได้เลย ถ้าเป็นต่างชาติ 100 บาทนะคะ อยากให้ทุกคนมาแอวน่านหลายๆ คนหลายๆ ผู้หลาย ๆ คนเลยนะเจ้าเมืองน่านก็เหมาะขนาดแล้วก็เหมือนงามทั้งเมืองเลยทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดนะเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ จบคลิปนี้แล้วนะแล้วค่อยเมาส์มอยกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย